You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาถอด ตัวสลักกระเดื่องวาล์วนะครับ ตัว pin กระเดื่องวาล์วเนาะตัวนี้ก็เป็นของ ID นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะแน่นอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะถอดยากนิดนึงสำหรับ คนที่ไม่มีเครื่องมือพิเศษนะครับ ก็ทำตามผมได้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะมีสกรู M8 1 ตัว ก็มีแหวนนะ ก็นี่ ประแจแหวน เบอร์ 12 ผมก็จะเอามาลองนะครับ นี่ ก็ขันลงไป ก็ลักษณะก็ประมาณนี้ มาดูว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ <laughs> สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือเหมือนผมนะครับ ก็ขันเลยนะครับ JL ขันไปเลย ขันน็อตสกรูไปเลย มาดูว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ผมก็จะขันแบบนี้นะ จริงๆก็ ถ้า รถเดิมๆฝาแบบไม่ได้เสียหายไม่ได้ไหม้สลักแบบยังดี ไม่เป็นอะไรก็ถอดมายากครับ นี่ครับ ออกแล้วนะครับ เนี่ย ดู ออกแล้วนะครับ ตอนนี้ออกแล้วนะครับ ก็ ขันไป ขันไปด้วยดึงออกช่วยด้วยสักหน่อย เนี่ย ขันไป มองเห็นไหมครับ เนี่ย ผมก็จะขันไปเรื่อยเนี่ย มันออกมาแล้วนะ เนี่ย ดูดิ นะครับ ขันไปด้วย ดึงไปด้วยนะครับ นี่ครับ <laughs> ออกเฉยนะครับ นี่ ออกมาแล้วครับ นี่ ดู ก็ ถ้าพินมันไม่ได้สึก ไม่ได้อะไรเยอะนะครับ มันก็ออกง่ายนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเอา เป็น ครีมล็อก จับสักหน่อย แล้วก็ขันน็อตออกประมาณนี้ อย่าบีบแรงนะครับ เดี๋ยวพินเป็นรอย ครับ ออกแล้วครับนี่ครับ นี่ ครับดูเกลียวมันจะมีเกลียวให้ประมาณ 4-5 เกลียวมั้ง นะครับมันไม่ใช่เกลียวตลอดนะ ครับก็ทำตามผมได้นะครับ สำหรับ ใครที่กำลังหาวิธีถอดตัวสลักกระเดื่องวาล์วอยู่ครับ ตัวส่วนตัวนี้เป็นไอเสียครับ ตอนแรก ไอเสียผมมันไม่ได้เสียอะไรนะครับ ผมว่าจะไม่ถอด นะครับ แต่เราก็ ลองดูได้ครับว่ามันจะออกหรือเปล่า แล้วผมจะลองถอดให้ดู นะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้ประแจน่าจะเข้าไม่ได้ครับ แต่ ผมไม่รู้ว่ามันจะแน่นหรือเปล่านะ แหวนก็น่าจะลงไม่ได้ ลองเอาเป็นสกรูเฉยๆนะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นไอเสียนะครับนะทุกคน ประแจแหวนผมมันเข้าไปไม่ได้นะ ลองเอาแค่ตัวสกรูนะขันไปให้มันสุดเกลียวของอันนี้นะ ของไอตัวสลักนะครับ แล้วก็หมุนไปเลยนะหมุนให้สลักมันหมุนมันเคลื่อนนะครับ แล้วเราก็จะ ขันไปดึงไปขันไปดึงไปให้มัน ออกนะครับมาดูว่ามันจะออกเหมือน ตัวของ ID หรือเปล่า ตัวพินหมุนแล้วนะครับนี่ครับ เริ่มออกแล้ว มันจะขันไปดึงไปนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยออกแล้วครับ เนี่ยครับสำหรับ พินเดิมๆแบบ ไม่ได้สึกไม่ได้อะไรนะครับคือแบบพินแบบ ยังเรียบๆอยู่นะก็จะถอดง่ายนะครับก็สำหรับใครที่ไม่มี เหล็กรูหรือเครื่องมือพิเศษอะไรนะครับก็ทำตามได้นะครับ <laughs> นี่ครับ ก็ถ้าจะเป็น หรือเป็นเหล็กรูแล้วก็มีสตัดจะง่ายนะครับเอาสตัดขันลงเสร็จปุ๊บก็ขัน ใช้ประแจขันขันขึ้นเลยครับง่ายนิดเดียวนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องมือพิเศษเนาะ ก็ทำตามผมได้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนี่ครับ พอเราเอาสลักออกก็ ออกมาแล้วกระเดื่องวาล์ว นี่ไอเสีย นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ก็แคม ปั๊บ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  โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ จะทำวาล์ว ID ใหม่ วาล์ว ID พัง โอเค